Ladies, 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 here we go. Baby, what you get your body?
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำข้าวเกรียบกันนะคะ นี่คือข้าวเกรียบนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมีเขาเรียกว่า deep fry machine นะคะ เราเปิดฝาค่ะฝาเปิดไงไม่ทราบนี่นะคะข้าวเกรียบค่ะ เทลงไปนะคะ ยังไม่ได้ค่ะน้ำมันยังไม่ร้อนโอเคค่ะ เราก็จะรอจนกว่าน้ำมันจะร้อนเราจะถ่ายกันกินค่ะ สวัสดีค่ะ
Ladies, ladies, here we go.
ไม้อะได้ยินเสียงมาเนี่ย
นี่คือข้าวเกรียบนะคะ มันจะบานขึ้นนะคะ เหมือนจมูกพี่เบิร์ดค่ะ นี่ค่ะใส่ไปอีกชิ้นค่ะรอบนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะบานตามจมูกพี่เบิร์ดค่ะ น่ารับประทานนะคะ นี่สูตรสีสมรคงพันเลยนะคะ สูตรสีสมรคงพันเลยนะคะ พอวะขอดูหน่อย
กำลังบานกำลังบาน
Can't help it.